วันนี้นะครับผมจะมาเล่นนะครับที่สวนรถไฟนะครับ นี่สะพานครับเป็นสะพานที่สวยดีครับบรรยากาศดีด้วยอ่าครับผมนี่ทำอาหารร้องเพลงเล่นดีกว่า one two three บ่ฮู้มีไผหยอกเจ้าหรือยัง โอ้ว่าน่ารักจังว่าน่าสนใจ จากตอจบอยู่กทมมานานเท่าใด ผิวเจ้าคือขาว หน้าเจ้าคือใส ใจครีมยังทา ด้วยส่วนตัวอ้ายถูกใจตั้งนาน ก็ตั้งแต่วันเจ้าเดินผ่านสายตา ถือกีตาร์ฮ้างมานั่งแนมทางคอยเจ้าผ่านมา เจ้ามองเฉยๆ เจ้าเอ่ยอาสาที่มาจากใจ เจ้างามหลายหลายเจ้าสวยโดนใจ เจ้าใช่ทุกอย่าง ชีวิตห่างๆที่แรงพลังที่มองไกลไกล ไผน้อโชคดีได้ขึ้นบัญชีเป็นเจ้าของใจ คนพอส่ำอ้ายเข้าข่ายคนใช้ เจ้าแน่บ่น้อ กีตาร์เก่าๆจากบ่าวเหงาใจ สิฮ้องเพลงใดหยอกเจ้าละน้อ เอิ้นกะบ่มองฮ้องกะบ่หันสั่งกันแท้บ่ บ่เป็นหยังดอกได้หยอกก็พอ คนกับรอยอย่างเรา เจ้างามหลายหลายเจ้าสวยโดนใจ เจ้าใช่ทุกอย่าง ชีวิตห่างๆได้แรงพลัง เจ้ามองไกลไกล ไผน้อโชคดีได้ขึ้นบัญชี เป็นเจ้าของใจ คนพอส่ำอ้าย เข้าข่ายคนไทย เจ้าแน่บ่น้อ คนพอส่ำอ้าย เข้าข่ายคนไทย เจ้าแน่บ่น้อ จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลงกีตาร์หยอกสาวครับ ขับร้องโดยไก่กุ๊กครับผม